ถ้าคุณกำลังตามหารถงวด ห้าพัน อยู่แล้วก็ Mazda สอง สวยดีงวดถูกและที่สำคัญ ออปชั่นโคตรเยอะ ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ก็ต้องเอารถสวยๆมาให้คุณแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยสี unique พิเศษเลย ที่สำคัญเนี่ยได้รถแบรนด์ที่เขาขึ้นชื่อกันมากเรื่องของออปชั่นเด็ดค่ะอ่ะ วันนี้มาในรถปี สองพันสิบเก้า กับเจ้า Mazda สอง Skyactiv คันนี้เลยนะคะ แต่สิ่งที่พิเศษกว่าใครเนี่ยปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นสีแบบนี้ออกห้างป้ายแดงเนี่ยคงจะต้องมีเพิ่มแน่นอนนะคะ อย่างต่ำหมื่นสองหมื่นแน่ๆสำหรับสีแบบนี้ก็สวยมากๆ แล้วคันนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลที่ไม่ได้น้ำตาลขนาดนั้นจะออกสีน้ำตาลเทาๆ แบบนี้ สี unique พิเศษเป็นจีน่าจีน่าก็ชอบนะคะ มันค่อนข้างจะ unique ดี อ่ะมีอะไรอีกสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นสีบางเดิมทั้งลำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีเรื่องของเลขไมล์ช่วงล่างห้องเครื่องทุกอย่างเดิมๆรอบคันค่ะ แบบนี้เลย อ่ะเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับเรื่องของกุญแจที่จีน่าถือไว้ตั้งแต่ต้น นี่เลยกุญแจให้มาเป็นกุญแจแท้สองดอกแบบนี้ค่ะใหม่มากไม่ได้ต่างอะไรจากห้างป้ายแดงเลย แต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันข้างในก่อน ถ้าว่าในเรื่องของความหล่อคันนี้จีน่าบอกเลยว่าไม่แพ้ใครแน่นอน เดี๋ยวเรามาเปิดสตาร์ทเครื่องให้ดูกันก่อนดีกว่าค่ะ โอ้ติดปึ้งเลย บอกเลยว่าหน้าจอทัชสกรีนทุกอย่างนี้ทำออกมาได้ดีมาก แน่นอนค่ะ คันนี้เนี่ยเขาจะมีแผงใสๆนะคะ pop up ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ พูดแบบง่ายๆเลยนะ เวลาเราขับรถไปเนี่ยเขาจะสะท้อนกับตัวเข็มความเร็วของเรานะคะ ว่าโอเค เราวิ่งอยู่เท่าไหร่แล้วนะ ก็ไม่ต้องใช้ตามองหรือว่าเสียสมาธิในการมองถนนอีกต่อไปค่ะ มาดูกันต่อกันที่มัลติมีเดียซึ่งคันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่านี่ทัชสกรีนได้ด้วย มี navigator นำทางนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธใดๆได้หมดเลย เฮ้ยมันดี มันเหมาะกับคนเมืองสไตล์เท่ๆแบบเราๆสุดๆค่ะ อ่ะ มากันต่อ โหมดสปอร์ตก็ต้องมีมาอยู่ตรงนี้นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ ซ้ายขวา ซ้ายควบคุมมัลติมีเดียเครื่องเสียงลดเสียง ขวามือเนี่ยจะเป็นการควบคุมความเร็วเผื่อเวลาเดินทางไกลๆนะ เรียกได้ว่าสวยงาม ช่องวางแก้วน้ำเก็บของจุของนี่ก็เยอะดีมากๆเลย พร้อมทั้งเบาะนี้จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ สวยสุดๆ แล้วมันจะดีแค่ไหน ถ้าเกิดว่ารถคันนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอีกด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน คันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะ เป็นตัว Skyactiv เทคโนโลยีก็ขับดีขับสนุกนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ การตรวจเช็ครถของเราก่อนปล่อยเนี่ยมีให้ถึง สองร้อยยี่สิบ จุด รับรถไปนะคะ ได้รถสวยแล้วก็เดิมไปแน่นอนนะคะ แบบนี้ กิบๆเลยเห็นไหม ดูกันที่หัวน็อตสักตัวไม่เคยแกะไม่เคยแงะแบบนี้นะคะ คือรถที่ไม่เคยอ่าไม่เคยแงะไม่เคยแกะไม่เคยขัน ตามเม็ดอาร์คจากโรงงานใดๆนะคะ ก็คือสวยเสด็จเลย ไม่ได้ต่างอะไรจากห้างป้ายแดงจริงๆนะ คันนี้งบจะจบที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ งวดสิริต่อเดือนอยู่ที่แค่ ห้าพัน ต่อเดือนเท่านั้นเอง คุ้มจริงๆ เงินเดือนเริ่มต้น หมื่นหนึ่ง หมื่นเอ็ด ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วค่ะ แล้วส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญากันฟรีทั่วประเทศด้วย บอกเลยนะ หลงรักคันนี้แน่นอนได้เห็นคันนี้ ทางมาบ้านเขียวหรือว่ามาดูศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย